ซุปเปอร์สตาร์ช้ำรัก
นี่ครับ หลังจากที่พี่ install โปรแกรมบัญชีนี้แล้วนะครับ พี่ก็ใส่ register key อันนี้ครับ แล้วก็ตั้ง username ลงไป เข้าใจไหมครับ
ไม่เข้าใจ
งั้นเดี๋ยวผมทำให้ก็ได้พี่
เอออย่างนี้สิเข้าใจง่ายหน่อย
ไอ้พาทีไอ้พาทีเฮ้ย มาให้ฉันจัดการแกซะดีๆนะ ที่แกแนะนำให้ฉันเลียนแบบพระเอกหนังไปง้อคุณดาวอ่ะรู้ไหมมันเป็นยังไงตอนเนี้ยคุณดาวเขาโกรธฉันหนักกว่าเก่าอีกนะเว้ย
แล้วแกแต่งเป็นพระเอกเรื่องอะไรวะ
โรมิโอกับจูเลียต
อ๋อ เรื่องที่พระเอกกับนางเอกเนี่ย ตอนจบตายทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ใช่ จริงๆด้วยว่ะลืมอ่ะ
สมควรเนี่ย
อย่าพูดชื่อนี้ด้วยมันแสลงใจเว้ย แต่ยังไง ความผิดนี้มันก็เป็นของแกเพราะแกแนะนำฉันไม่รู้เรื่อง ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ปรึกษาอะไรแกอีกแล้ว
เฮ้ย แต่ผมว่า พี่นั่นแหละผิด
ใช่
พี่พาทีเคยแนะนำใครแล้วสำเร็จบ้างพี่จะไม่เชื่ออีก
นัท พี่ว่าถ้านัทไม่พูดเนี่ยนะก็ไม่มีใครว่านัทเป็นใบ้หรอก ชิดชัย
เฮ้ยถ้าแกไม่พูดก็ไม่มีใครว่าแกเป็นใบ้ว่ะ
พี่ครับเอางี้ไหมลองปรึกษาหมื่นทิปดู
หมื่นทิปหมอดูเหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นเว็บไซต์ อันนี้เร็วดู เว็บนี้นะครับจะมีคนเนี่ยเอาปัญหาความรักเนี่ยเข้ามาโพสต์ขอคำปรึกษากันเพียบเลยครับพี่ชิดชัยเนี่ยก็แค่สมัครสมาชิกนะครับแล้วก็โพสต์เรื่องราวของตัวเองลงไปทีนี้นะครับจะมีคนเนี่ยมาช่วยกันตอบปัญหาความรักให้พี่ชิดชัยกันเป็นหมื่นๆเลยครับ
น่าสนน่าสนเลย
แต่ฉันว่านะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ก่อนอื่นนะครับพี่ register ที่นี่ก่อนเลยครับเสร็จแล้วใส่อีเมล address username ลงไปครับ
ไม่เข้าใจ
งั้นเดี๋ยวผมทำให้แล้วกันครับ
โอ้ยอย่างนี้เลยถึงจะเข้าใจง่ายๆ
เอ้าน้ำหวาน มีอะไรกันเหรอ
พี่นัทคะไอ้คนนี้นะสิคะมันจะลวนลามน้ำหวานน้ำหวานกลัวมากเลยค่ะ
เฮ้ย
นี่แก รังแกผู้หญิงเหรอไอ้ป๊อต
เฮ้ยฉันนี่สิถูกรังแกไอ้หลังเป็นพยานได้
เออใช่ไอ้ อ๋อไอ้ป๊อตทำไมแกรังแกผู้หญิงวะ
อ้าวนั่นไง
เฮ้ย งั้นไอ้ป๋องก็เห็นอ่ะ
ป๋อง ป๋องไม่รู้ครับป๋องเป็นคนบ้า
ถามเด็กดีกว่า ว่าไงนายท่าน
อ๋ออร่อยครับ <laughs> ทำอะไรกันเหรอครับ
ช่างเถอะค่ะพี่นัทน้ำหวานว่าเราไปติวหนังสือข้างนอกกันก่อนดีกว่านะคะ โอ้แล้วนี่พี่นัทหิวไหมคะน้ำหวานมีนี่มาด้วย นี่ไง ไก่จ้อ
โอ้โห พกมาเองเลยเหรอ
ทำไมก็มันสะดวกพกไปได้ทุกที่ หิวก็กินจะได้ตัวโตแบบพี่นัท ไม่แคระแกรนเหมือนใครบางคน ไปกันนะคะพี่นัทกินข้างนอกกันดีกว่า
สำหรับโจทย์ข้อนี้นะน้ำหวานจะต้องแทนค่า x ด้วย 3 มันถึงจะได้คำตอบ
แล้วถ้าน้ำหวานแทนค่าด้วย หัวใจ คำตอบจะเป็นยังไงล่ะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนนะเดี๋ยวเอ้ยดูให้หน่อยดิข้อนี้ใช้แทนค่าด้วยอะไร
แทนด้วยนี่มั้ง
เพื่อนนัทแล้ววันนี้มันใช้ตอบแทนว่าอะไรอ่ะ
ใช้หน้าแกแล้วกัน นี่พวกแกมายุ่งอะไรเนี่ย
แหม มาติวกันทั้งทีเนี่ยก็ติวให้พวกเราด้วยสิครับ ยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้ง4 ตัวเลยนะ
นี่ข้อนี้เลยข้อนี้
นี่ นายคิดจะทำอะไรคะ
ทำไมโกรธนะ ก็เอาเลยสิโกรธนะเอานี่
งั้นก็ช่วยตั้งใจด้วยแล้วกันอย่ามัวแต่เล่น
มาตั้งใจแล้ว
แล้วยังไง
พี่นัทขา อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนนัท นี่ฉันก็สงสัยข้อนี้อยู่เหมือนกันข้อนี้มันตอบว่าอะไร
พี่นัทขา
เพื่อนนัทแล้วนี่มันตอบว่าอะไรอ่ะนี่
แทรกคิวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เพื่อนนัทเฮ้ยนี่นะนี่มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
นี่สงสัยอยู่
ภาษาไทยเนี่ยนะ
ก็จะให้นายติวนี่ไง
เฮ้ย
ไอ้ยังไง
พี่นัทขาน้ำหวานหิวน้ำจังเลยอะค่ะ
เอาหิวก็ไปซื้อเลยครับเนี่ยร้านอยู่แค่นี้เองครับ
แต่ถ้าพี่นัทซื้อให้ น้ำหวานมีรางวัลให้พี่นัทด้วยนะคะ
จริงเหรองั้นเดี๋ยวพี่รีบมานะ
นี่มันพี่นัทกับ นายเป็นคู่ขากันเหรอ
เฮ้ยพี่เผาทิ้งไปหมดแล้วนี่หว่า
เล่มนี้ของผมเองครับ รับมุกหน่อยสิครับ จะสำเร็จอยู่แล้ว
อ๋อใช่ ฉันกับนัทอะเราเป็นคู่ขากัน
ไม่จริงฉันไม่เชื่อหรอก
เล่นให้เหมือนกว่านี้หน่อยสิครับ
จริงสิยะนี่เธอเนี่ยคิดจะแย่งนัทไปจากฉันหรือยะไม่ทางหรอกยะ
บอกแล้วว่าไอ้สองคนนี้ต้องมีอะไรกันแน่นอน
ไม่จริงฉันรับไม่ได้ไม่อยากฟัง
แรงกว่านี้แรงอีกแรงอีกแรงอีก
นี่ตายหล่อนเอาตายมาหรือเปล่าจ๊ะฮะเอ็งจะจากขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมรับอีกเหรอฮะหรือจะให้ฉันโชว์อะไรมากกว่านี้
ไม่ รับไม่ได้
เดี๋ยวมันตอบที่หลังแหวนเลยนะ ตายแล้วป๋องก็รับไม่ได้เลยนะฮะ สิ
เฮ้ยแล้วแกจะไปกรี๊ดเขาทำไมเนี่ย
เป็นไงยะเนียนไหมฮะ
เฮ้ยมีอะไรช่วยเปล่า
เฮ้ยเป็นไรขอบใจเฮ้ย
อะไร
แกหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะเว้ยอย่าเข้ามานะ
เฮ้ยโดนล่วงล้ำอนาธิปไตยยังเอาเพื่อหลัง
เป็นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
นี่ฉันขอบอกแกไว้ก่อนนะเว้ยแกกับไอ้ป๊อตจะทำอะไรก็ได้ตามสิทธิกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่แกสองคนอย่ามาละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของฉันสองคนนะเว้ย
เราอยู่อย่างสงบรักสันติไอ้หญิงสาอย่ามายุ่งกับพวกเราดีกว่า
นี่ขอภาษาไทยแบบไม่อิงการเมืองได้ไหม
ได้ ก็เรื่องที่แกสองคน เป็นเกย์ไง
เฮ้ย ไอ้บ้าไปได้ยินมาจากไหน
ไอ้ป๊อตเป็นคนบอกฉันเต็มสองรูหูเลยเว้ยเนี่ยมาแล้วถามมันดูแล้วกัน
ไอ้ป๊อต ฉันได้ยินจากไอ้สองคนนี้ว่าแกเนี่ยไปพูดว่าฉันกับแกเป็นเกย์ด้วยกันนี่มันยังไงเนี่ย
อ๋อก็ไม่มีอะไรนี่บ้าหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นจริงๆใช่ไหม
ใช่นะสิ
งั้นมันหมายความว่ายังไงคะ ไอ้หนังสือเนี่ย
อ๋อก็ตามในหนังสือนี่แหละ
เฮ้ยไอ้หนังสือเล่มนี้มันไม่จริงนะอย่าไปเชื่อมัน
ตกลงยังไงกันแน่คะเป็นหรือว่าไม่เป็น
ไม่เป็นนี่ถ้าไม่เชื่อนะโทรถามน้ำพริกดูเลยก็ได้
นี่ น้ำพริก พี่นัทยังคุยกับน้ำพริกอยู่อีกเหรอคะ
ก็แล้วทำไมอ่ะ
อ้าวอย่างนี้ก็ คดี พลิก
พี่นัทยังจับปลาสองมืออยู่ใช่ไหมคะ
เปล่าพี่ไม่ได้จับปลาสักมือเลย
งั้นก็แสดงว่า พี่นัทไม่ได้ชอบน้ำหวาน
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคือ อะไรดีวะคือ พี่แค่อยากจะบอกว่าน้องน้ำพริกเนี่ยเป็นพยานให้ได้แค่นั้นแหละ
นี่คิดจะดูถูกน้ำหวานใช่ไหมคะ
เอาดิวะเฮ้ยเดี๋ยว เอ้า นี่ฉันทำผิดตรงไหนเนี่ย
แบบนี้บ้านฉันเขาเรียกฆ่าตัวตาย
ผิดพลาดโดยสุจริต
ห้องคุณอะรกยิ่งกว่าอะไร
เอาแล้วที่คุณเหรอครับร้านคุณเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยนะตุ๊กแกมันเข้าไปทำรังเลย
พูดอย่างนี้ใช่ไหมงั้นเรามาแข่งกันพีทจะช่วยป้าดาจัดห้องนี้ส่วนคุณกับนายท่านจัดสำนักงานดูซิว่าใครจะจัดเสร็จและเรียบร้อยกว่ากัน
นายอะไปวัดตัวพี่นัทให้หน่อยดิก็วันเกิดพี่เขาน้ำหวานอยากถักเสื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดก็แค่นี้เองพี่นัท พี่นัท